Artist หรือว่าต้องต้องแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้เลยเหรอครับ จำเป็นไหมครับใส่เสื้อเอวลอยได้ไหม artist
อันนี้ จำเป็นมากเลย จำเป็นจำเป็นมากแต่ถ้าคุณใส่เสื้อเอลอยคุณจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆแล้วใส่เสื้อเอลอยไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้ด้วย
ครับ
อ๋ออันนี้ถือว่าเป็นศิลปะ
ครับ
เพราะตอนนี้วัยรุ่นน่ะอยากเรียนศิลป์เยอะมากควร
อ่า
ครับ
จะแต่งตัวยังไงครับ
ผมคิดว่าการแต่งตัวของวัยรุ่นที่อยากจะเรียนศิลป์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็แต่งตัวยังไงก็ได้ที่เป็นปัจเจกลักษณะแบบที่คุณกับหอยแต่งเนี่ยเป็นแบบนี้ก็ได้แบบไหนก็ได้คือการแต่งตัวนั้นนะมันเป็นเรื่องเบื้องนอกภายนอก
แต่แบบนี้มันเก่าแล้วอาจารย์
ไม่เก่ายังใหม่อยู่เลยคุณใส่เมื่อกี้นี่เองอะเนี่ยผมเห็นคุณจกออกมาจากตู้เสื้อผ้าไม่เก่าหรอก
อุ้ยเดี๋ยว หมายถึง
การแต่งตัวของวัยรุ่นนะไม่มีเก่าไม่มีใหม่คือมันเป็นอากาลิโก
หมายถึงแบบอาจารย์ โอ้ยแต่ดีๆนี่เขาแมมีแนวนะ
เออ
นี่แนว
อาจารย์แบบเด็กแนว
คนที่เรียนศิลปะเนี่ยมันมักจะไม่เข้าไปอยู่ในแนวใดแนวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือแนวขวางหรือแนวเฉียงเพราะว่ามันจะมีแนวของมันคนเดียวมัน
อืม
การที่มีแนวของมันคือมันเป็นปัจเจกปัจเจกภาพโอ้โหนี่เติมหน้าทันทีเลยนะเนี่ย เออซัดเดนดีผมจำคุณได้แล้ว
ทำไมครับ
ผมจำคุณคุณนี้เขาได้เขาเคยออกตอนตีห้า
คุณนี้ คุณนี้คุณนี้ชื่อคุณนี้ชื่อหอยอะครับอาจารย์ครับ
ครับครับก็จำได้เหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นศิลปินคนเดียวในดวงใจผมที่มีอย. แล้วคือสะอาด
นะฮะ
โอ้
แล้ว
เรียบร้อยมาก
แล้ว
แล้วแล้วคนนี้ครับอาจารย์ครับอาจารย์
เลย
เคยเจอหน้าบ้างไหมครับ
เจอหน้าไหมครับคนนี้
ก็เห็นเขานอกจากวาดรูปแล้วเขาก็ ขับเจ็ตสกีขับอะไรเขาทำอะไรที่เรื่องเดรัจฉานกิจกรรมนี่หลายอย่างนะ
เดี๋ยวนะ
เดรัจฉานจิตรกรรม ครับขับเจ็ต
ทำอะไรบ้าง
แล้วนอกจากเจ็ตสกีแหละครับอาจารย์
สกี เดี๋ยวเดี๋ยวขับขับเจ็ตสกีเป็นเดรัจฉานกิจกรรม
อืม
ชนิดหนึ่ง
ชนิดหนึ่ง
ชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
อ๋อ
ครับเพราะว่ามันไม่ทำให้เราไปบรรลุมรรคผลนิพพานอะไรได้อย่างมากก็แข้งหักขาหักแล้วเราก็กิ๊กของเราก็จะหลีกพ้นออกไปเพราะว่าขาเราเดี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้ว
อืมกิ๊ก
โอ้ย
แม่ยายเราก็ไม่ชอบด้วย
แม่ยายก็จะไม่ชอบด้วยอ๋อเอออาจารย์
ว่าที่แม่ยายก็ไม่ชอบ
อาจารย์